คุณเคยสงสัยคำนี้ไหมแล้วถนนมันยาวตั้งกิโลกว่าเกือบสองกิโล
เขาไม่เห็นหรือเขาไม่พูด
จะไปรู้เหรอ
หรือเขาไม่สังเกต อาจจะไม่ได้สังเกต
เออ
หรือก็อาจก็มองไปทางอื่นไงก็ไม่เห็นแล้วไง
ไม่รู้แต่
อาจจะไม่ได้สังเกตอะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
แต่ถนนอันเนี้ยอบต. บอกว่า ก็ไม่รู้เพราะไม่ได้เป็นผู้ก่อสร้างแล้วก็ไม่ทราบว่าเป็นของใครแล้วก็ไม่เคยมีหน่วยงานไหนมาขออนุญาต
อ่ะสรุปนะคุณลองคิดดูดีนะถนนลาดยางมีไฟโซลาร์เซลล์สามสิบต้นยาว หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร
อืม
โผล่ขึ้นมาอยู่กลางทุ่งนา
อืม
หาไม่เจอว่าใครเป็นคนสร้างถนน
ป้ายปลอมอีก
และมีป้ายที่อุตส่าห์ให้เครดิตว่าเป็นของทางหลวงชนบทแต่พอสอบถามไปที่แขวงทางหลวงชนบทแขวงทางหลวงชนบทบอกว่าฉันไม่ได้ทำแต่มีคนมาให้เครดิตฉันเฉยว่า
เออ
มันไม่แปลกเหรอมันประหลาดเลยล่ะ
ประหลาดเลยแหละ
มันเพี้ยนเลยล่ะ
แต่ล่าสุดค่ะ
ค่ะ
ทีมสืบของสายข่าวของเราเนี่ยนะคะก็ตามสืบจนเจอเลยนะคะบอกว่าเป็นผลงานของสำนักงานกรมชลประทานที่เจ็ดอุบลราชธานีโดยชี้แจงว่าจุดดังกล่าวไม่ได้เป็นถนนแต่เป็นคันคลองส่งน้ำสายแยกซอย
คันคลองส่งน้ำสายแยกซอย คืออะไรคะ
โดยได้รับ ฟังงบประมาณดีๆคุณผู้ชมงบประมาณก่อสร้าง เส้นเนี้ยประมาณเนี้ย แปดล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท
โอเค
และไม่ได้มีอันเดียวนะมีแบบนี้อีกหลาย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 โครงการถ้าถัวเฉลี่ยโครงการละแปดล้านถ้าหากแม้ว่ามีสิบก็แปดสิบล้านไง
ขนลุก อืม
และไม่ใช่ถนนนะคืออะไรนะคืออะไรนะ
อืม คันคลองส่ง
คันคลองส่งน้ำสายแยกซอย
คันคลอง ฉันคือเมื่อกี้ที่ขำเพราะอะไรรู้ป่ะขำเพราะว่าประเทศไทยเราชอบเป็นแบบนี้อย่างเช่นแบบ
เออ
โควิดระลอกสองเอาอย่าเรียกว่าระลอกสองเลยนะฮะอยากให้เรียกว่าระลอกใหม่เงี้ยเอาอย่าเรียกว่าน้ำท่วมเลยนะให้เรียกว่าน้ำขังรอระบายคือเราจะมีการ
<laughs> รอ รอการระบาย
อะไรอ่ะ
เออใช้ศัพท์ให้มันแบบดูแบบว่ามันไม่ใช่สิ่งที่คุณกำลังกล่าวหาหรืออะไรอย่างเงี้ย
อย่าเรียกว่าป้ายจริง ให้เรียกว่าป้ายลอกเลียนแบบ
เออ
<chuckles>
แต่อย่าพูดว่าของปลอมนะคะ
นี่แต่
แค่
เข้าใจป่ะ
ที่สำคัญเอ้ยเขามีเหตุผล
ลอกเลียนแบบ
อ๋อเห
ทำไม
เขา
รออ๋อเหรอ
คะ
มีเหตุผลในการทำถนนนี้นะคะเขาบอกว่าคันคลองส่งน้ำเนี่ยจากหินลูกรังลูกรังเดิมให้กลายเป็นลาดยางพร้อมกับบอกว่าเป็นนโยบายที่จะช่วยเหลือเกษตรกรสวนยางพาราเนื่องจากราคายางตกต่ำ
อะอะไรอะไรนะ
ให้นึก make sense ไหม make sense ไหมเอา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 ให้ make sense ก่อนดิ
เดี๋ยวนะ
เป็นฉันนะถ้าเป็นฉันนะ
อะไรยังไง logic คืออะไร
ถ้าเป็นฉันนะฉันจะสืบดูว่าที่ตรงนั้นของใคร
เขาอัพราคาเปล่าคะ
เพราะพอทำถนนเพราะไม่ใช่ทำอสังหา เพราะเวลาที่ถนนเข้าไปเนี่ย
เพราะถนนตัดเข้าไปที่มันราคาขึ้นไง
ถูกต้อง
และไม่
อัพราคาที่
และไม่ใช่แค่ได้ที่ริมถนนนะเป็นถนนที่มี
ค่ะ
ได้ที่ลาดยางด้วย
ไฟด้วยนะ และถนนลาดยางด้วยนะ
ลาดยางด้วย
เราไม่ต้องเสียค่าไฟด้วย เพราะว่าเป็นโซลาร์เซลล์
โอ้ yeah สามสิบต้นด้วยดีนะไม่เป็นไฟกินรีซ้ำเข้าไปอีกเนี่ย
ใช่ เป็น
โอเค
เป็นฉันจะจะสืบว่าที่ใครแถวนั้น
อืม อืม
อ่ะคนพื้นที่
แค่นั้นแหละ
อ่ะแต่แต่เดี๋ยวคนจะคิดไม่ทันว่าเอ๊ะช่วยเรื่องยางพาราตกต่ำยังไงก็เพราะ
ต้องเข้าไปสืบนะคะ
อืม
ว่า ราคายางมันตกต่ำอ่ะก็เลยช่วยซื้อมาทำเป็นถนนลาดยางโดยใช้ยางนั่นแหละ
นี่ แล้ว แล้วแล้วเขาบอกว่า แล้วเขาบอกว่าถนนสร้างมาขนาดนี้เนี่ยโดยที่เจ้าของพื้นที่ไม่เคยรู้เรื่องเลยแสดงว่าเจ้าของพื้นที่ไม่เคยเดินดูอะไรเลยเลย
อืมแปลกประหลาดเนาะอ่ะมันมันก็ต้องยอมรับว่ามันแปลกประหลาดจริงๆนะ
<chuckles>
แซะให้ซีดแซะให้ซีดแซะให้แซะให้แซะให้ซีดแซะให้